คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับความเร็วและการขับรถเสียว มีอาจหยอกล้อเป็นครั้งคราว อาจมีคำหยาบคายไม่เหมาะสม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็กๆที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมไป
เต้น ถ่ายพี่ที
ให้ทำอะไร
เราจะไปถ่ายรถมอไซค์กันดีกว่า เราจะไปเปลี่ยนยาง
รอใคร
รถลูกพี่ เรามาดูเรามาดู
อ๋อ ดูหน่อยดูหน่อยอะไรวะผมกำลังตัดต่ออยู่
เฮ้ยมาก่อนแป๊บเดียวมาดูยางลูกพี่นี่
ไหน
เป็นไง ฮะซีรูดขึ้น เห็นปะซีรูดขึ้นเนี่ยลองซูมมาลองซูมมา
อ๋อใช่ปะ
เนี่ยซีรูดขึ้น
อ่า
เดี๋ยววันนี้เราจะไปขโมยรถลูกพี่ไปเปลี่ยนยางกันดีกว่า ดูดิว่าจะเป็นยังไงแล้วลูกพี่จะเป็นไง
เอาจริงนะ เอาจริงนะ
เอาจริงเลย
เป็นเล่น
เอาไปสดๆเอาไปเลยเอา
เอาไปทำเป็นเล่นไป
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเจอกันนะพี่โคเจอกัน
ไม่เกี่ยวนะอันนี้ผมไม่ได้สนุกน้องคิดผมไม่เกี่ยวตัดต่ออยู่ดีจะส่งกล้องมาให้เฉย
ไปเอากุญแจกันดีกว่าไป
เอาแล้วกุญแจอยู่ที่ใคร
อยู่ที่สี่ภรรยาเขา
เดี๋ยวไป
ไปเอากุญแจกันดีกว่า
โอ้โหเชี่ยหน้าพี่กูโคตรขาวเลยเชี่ยวเนี่ย
วันนี้เราจะขโมย V4 ไปร้านกันแล้วไปเปลี่ยนยางให้ลูกพี่ด้วยเห็นลูกพี่บ่นว่า ไม่มีเวลาไปเปลี่ยนยางด้วยตัวเองเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนให้เขา
เอาจริง
จริงเลยเอาแบบสดๆเดี๋ยวไปขอกุญแจก่อน
จะแค่
กับเมียเขาอะ
ไม่เกี่ยวนะ
พี่เบียร์ครับขอกุญแจนะครับ นี่จะไปเปลี่ยนยางเลย แล้วพี่บอลอยู่ไหนอะพี่
นะ
เราไปทำงานอยู่อ่ะ
มึงขอไปแล้วเหรอ
อย่าไปได้ขอเซอร์ไพรส์ดิเซอร์ไพรส์เอาไปเปลี่ยนยาง เห็นว่าเขาไม่มีเวลาเปลี่ยนยางไงได้กุญแจพี่
มึงเอารถไปเองอะ
เอารถไปเองเลยขับไปด้นสดเลย
ไอ้เหี้ยเราถ้าเป็นอะไรขึ้นมา
ไม่เป็นไรหรอกโหเชื่อฝีมือผมดิ
มึงโทรของก่อนนะ
ไม่ขอเอาเลยเซอร์ไพรส์เลย
จะดีเหรอฮะ
ดีดี
แกก็พูดเป็นเล่น
ดี
ไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวกูรับจบเอง
เฮ้ย
เดี๋ยวกูรับจบเอง
เดี๋ยวรอดูอย่าวนมาหาผมก็พอ
เป็นอะไรมากูไม่หานะ รับผิดชอบเราเองนะ
นี่ครับได้กุญแจมาแล้วครับ เราไปดูยางที่เขาจะไปเปลี่ยนกันดีกว่าไหนยางที่เขาจะไปเปลี่ยน นี่ รถสโท หน้าหลังหรือว่าแค่หลังเดียว
ก็ต้องหน้าหลังเลยดิ
เขาจะเอาหน้าหลังอ่ะเขาบอกอย่างหน้ายังเหลือ
ใช่ ไม่ยาหน้าเก็บมาเพราะมันเป็นยา SC สูตรเอ้ย SC 1
เอ้ยอย่าไปเลยเนี่ย
เอาไปมา <laughs> สะพายไปเลย
ไปเลยไป ไป ไป
อันนี้เด็กขอบยาว แกก็โหด
เอาเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนยางให้แล้วไปดูระหว่างทางกันว่า V4 มันจะแรงขนาดไหน
เอาจริงอะ
จริงเลย
เป็นอะไรมาไม่เกี่ยวนะ
เออ ไปดีกว่า
เดี๋ยวผม ขับรถตามไปเก็บข้างทางให้แล้วกัน
เอารถอะไรไปเอารถอะไรไป
ฮะ นี่ไง
ฮะ10 ล้ออ่ะ ไปเอา
เฮ้ย
ต้องลองเอา10 ล้อไป
ไม่ใช่
เฮ้ยเอาขับไป
แกก็โหดเกิน10 ล้อโอ้โหทำเป็นเล่นนะ ไหนไหนที่กุญแจจริงเปล่ากุญแจจริงเปล่า
นี่เอาทุกอย่างเลย ของแท้แน่นอน <laughs> ล้มไปไม่มีใครหา
อยู่ที่พี่นะผมไม่เกี่ยวนะ
มึงจะตัดยังไงเนี่ยเฮียกูบอกให้ไปเข้าล้อไปเนี่ย เดี๋ยวรถออกก่อนจะออกได้เปล่าไม่รู้เนี่ยไม่รู้จะตายตอนเริ่มหรือเปล่า
ขาตั้งดูให้ดีขาตั้งอยู่ไหน เสียงมันดูน่ากลัวเนาะ
เอาไปดีป่าวะ
แค่ตอนเริ่มก็เก่งแล้ว
กูเป็นเก่งไง
หนักไหมพี่
ไม่น่าจะกูเก่ง
หนักเขาเก่ง
ออกไงวะเนาะ หมดป่ะได้ป่ะ
ได้
ได้อยู่
ที่แปลว่า
ไม่ได้
มือ เจ๊
เหี้ยอะไร
รอดไหมเนี่ยดูทรง คอมเลยคอมเลย
โอ้ย
อะไรวะ โอ้ยรถดูเล็กไปเลย
เอาลำบากไว้เหี้ย
ธรรมดา เหนื่อยไหม
ทำอะไรอยู่วะเนี่ยตอนนี้เราทำอะไรอยู่ เป็นห่วงลูกพี่ไง ก็ ช่วยแบ่งเบาภาระเขานิดนึง
ดูทรงภาระอยู่ที่เราเลย
ภาระที่กูเนี่ย
หาตังค์ก็หาไม่เจอ
ขโมยรถไม่พอไปขโมยกล้องต่อ
เอาทุกอย่าง
ไปขโมยหมวกต่อ
เอาทุกอย่างจริง หมวกนี้ก็ราคาเอาเรื่องอยู่นะพี่
บอกเขาว่ารถแหละ ทั้งชีวิตกูเลยเหมือนกูแบกภาระ หลักล้านไอ้เหี้ยขับไปเป็นอย่าง
เป็นไรมานี่เงินเดือนหมดเลยนะ
ก็ดูจะส่งก็งั้นแหละโดนไล่ออกอีก ระหว่างทางมันจะมันขนาดไหน
พร้อมยัง พร้อมแล้วไป
ไป โอ้โหสูงชิบหาย เออสตาร์ทขึ้นได้นะ เออ เฮ้ยเฮ้ย แล้ว ออกตัวกระตุกกระตุกอ่ะโห จะเป็นอะไรไหมวะ จะโดนด่าไหมวะ <laughs> ไม่กลัวครับต้องลองวันนี้ต้องลอง ให้มันรู้ไป ว่าจะโดนด่าขนาดไหน โอ้ยเฮ้ยแรงวะ ก็สวัสดีครั้งนะครับผมแฮมนะครับ CB 650X นะครับ ที่จะเห็นบ่อยๆในคลิปนะครับ มาดูกันว่าแรงขนาดไหนไป โอ้ย โอ้โหแรงแรงแรง โอ้ยร้อนขา <laughs> ร้อนขา โอ้ยบอลบอลบอล โอ้ย โอ้ยแรงเลย มันดีจังเลยวะ โอ้ยหน้าลอยหน้าลอย โอ้ย พอพอพอแค่นี้พอ ไปไปโย โอ้ยตัดหน้ากันได้ไงโอ้ย โอ้ ไม่ดูรถเลย อ้าวถึงแล้วครับ มันมาก <laughs> มีโฟมมันมากแล้วก็ยกล้อไปนิดนึง
ไม่น่านิดแล้วดูทรงแล้ว
ก็เลียงนิดนึงก็ถือว่ากลัวอยู่ไม่ชินรถ
อย่าใช้คำว่ากลัวอยู่กลัวเลย
ถ้าเลียงได้นี่เลียงไปแล้ว
ถือว่าไม่ใช่รถตัวเอง แค่ลูกพี่เห็นคลิปนี้น่าจะด่าตาย
ก็อันนี้คือมันนอกสคริปต์ไม่ใช่ อันนี้นอกบทบาทแล้วนอกเหนือเราเองเอามาเปลี่ยนยางไม่พอยกล้อต่างหาก
อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวกูเกี่ยวเองรับจบเปลี่ยนยางแล้วก็มารอดูจะไปหาลูกพี่กันที่ไหนต้องโทรตามไหมก็ยังไม่ยังไม่เสร็จ ค่อยโทรทีเดียว
ค่อยโทร
อย่างงี้ดีกว่าโอเคตามนี้ไปดูอีกครึ่งชั่วโมงข้างหน้าไป
A few moments later.
เอาแล้ว เนี่ยฮะต้องหาลูกพี่
เหรอ
ฮัลโหลครับพี่อยู่ไหนครับ
เหรออยู่กับเบคอนมีอะไร
เดี๋ยวพวกผมไปหาครับ
แล้วมึงไม่แต่งงานเหรอ
ก็ว่าจะออกมาขับรถเล่นนะพี่เดี๋ยวเขาไปหาดีกว่าเดี๋ยวไปเจอที่ร้านดีกว่า
โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห ยังไงเนี่ยเฮ้ย
โอเคพี่เดี๋ยวไปอ่ะ ไปดูดีกว่า ไปดูดีกว่าว่าเป็นไงเดี๋ยวน้องไปรอที่พี่บอลก่อนเลยเดี๋ยวพี่จะขับรถเข้าไปแล้วกันแล้วดูสีหน้าแกแล้วจะเป็นยังไงโอเคป่ะ
ไปได้
ไปกันป่ะ นี่ก็เปลี่ยนยางเสร็จแล้วก็จะไปหาลูกพี่กันลูกพี่อยู่ร้านอเมซอนนะครับมาดูกันว่าลูกพี่จะเป็นไง <laughs> ว่าโดนแน่เดินส่งที่โทรไปเมื่อกี้ โดนแน่นอนนะครับ แต่ผมว่าไม่น่าจะโกรธขนาดนั้นผมว่า โอ้ย เบาเบาเบา จะโดนได้ไอ้เหี้ย
แล้วนี่มึงเอารถกูมาได้ไง มึงเอาไปทำอะไร
เอาไปเปลี่ยนยางมาพี่
ไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่นัดมึงไม่ขอก่อนเหรอ
เห็นพี่เหนื่อยไงก็เลย
เฮ้ยมันไม่ใช่ไอ้เหี้ยมึงก็ต้องบอกกูก่อนว่ามึงจะเอารถกูออกมา
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยมึงก็รู้กันด้วย
ผมไม่รู้
มึงถ่ายเหี้ยอะไร
ผมไม่เกี่ยวเขาบอกให้ถ่ายแค่บอกให้ถ่ายคลิปด้วย พี่บอกให้ถ่ายคลิปแกล้งด้วย
โอ้โห
ไปไงเปลี่ยนยางเปลี่ยนยางไหม
เออมันก็ดีแหละไอ้เหี้ยแต่มึงต้องบอกก่อนดิ ไอ้เหี้ยแล้วมึงโอ้โห มึงเรียกกลับไปคืนเลยมึงเอามาไหนมึงเก็บมางั้นแหละ
เอาเรื่องอะไรยางอ่ะ
เอารถกูอะ ไอ้เหี้ยขำ
โอ้ยไม่เกี่ยว บอกแล้วบอกแล้ว
เรียกกลับไปคืนเลยนะ
รถด่าป้อเลย
โดนด่าปอ
ก็บอกแล้วไม่เชื่อบอกอย่าเอามาอย่าเอามา
ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรหรอกนานๆที
นานทีแล้วเขาก็เป็นปีนะ
จะ ไปง้อกันจะง้อกัน จะไปง้อกันที่บ้านดีกว่า
ไม่งอตรงนี้เลยล่ะ
เนี่ย ไปง้อที่บ้านดีกว่าง้อที่บ้านดีกว่า
หายไปแล้วด้วย หายไปแล้วด้วยดิ
ไปด้วย โอเคจะไปง้อที่บ้าน ตัดก่อนก็ได้อะ ไปกลับบ้านกันดีกว่า ไม่สลดไม่สลด อะไรนะ โดนยับเลย
โดนยับนี่คือโดนยา อ๋อ
อ๋อ
ยังตลกได้เนาะเขาด่าขนาดนี้
ไปเดี๋ยวเอากุญแจไปคืนพี่เบียร์กันดีกว่า
รายงานด้วยรายงานด้วยบอสด่าชิบหายเลย
กูทำอะไรไปวะ
ก็บอกแล้วคิดดีแล้วเหรอ
กูทำอะไรไปวะเลียวจัดเลยเนี่ย เลียวๆสดๆใหม่ๆ
สดดิหน้าดำด้วยนะมืดด้วยนะ
เอาพี่เบียร์เอากุญแจมาคืนแล้วพี่บอลได้ยับเลย พี่บอลได้ยับเลยอะ
ศูนย์
ไปดูรอลูกพี่กลับมาแล้วจะเป็นไง
ต้องงอละพี่งอแล้วผมไม่เกี่ยวนะ ผมแค่คนถ่ายคลิปนะ
ไป ไป ตอนนี้ลูกพี่ได้กลับมาแล้วนะครับ เราก็จะไปดูกันว่าลูกพี่จะเป็นยังไงหรือว่าต้องงอไปหรือว่าจะโกนเหมือนเดิม
แต่ดูทรงแล้วน่าจะโกนเหมือนเดิมแหละ
ไปดูกันดีกว่าไปดูกันดีกว่า
โอเคไป
ลูกพี่มาไว้ลูกพี่มา
ทำอะไรวะล่ะ
ใช่ กระซิบมึงกระซิบมาไหม มึงกระซิบทำไม
พี่ก็ไปดิไม่เกี่ยวไปดิ
รถมันยังไม่เข้าที่
ไม่เป็นไร
รถมันยังไม่เข้าที่เอาไปเข้าที่ด้วย
เป็นไงอย่างเดียว
เออไม่ต้องมาคุยกับกู
คุยกันดิพี่ ก่อนดิพี่บอส
บอกแล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงเรา
ก็เดี๋ยวค่อยไปคอยอีกทีแล้วกัน
งอยทีแต่เขาไปแล้วเนี่ย
ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็อยากดู EP ต่อไปก็คอมเมนต์กันนะครับว่าจะไปแกล้งลูกพี่ยังไงต่อ
ไม่เอาแรงแบบนี้นะ
ไม่เอาแนวอย่างนี้ละอันนี้มันตึงไป
มันตึงไปมันตึงไป
นะครับ
ไม่บอกกูไม่ต้องมาคุยกับกูอีก
เขา น่า จะโกรธจริงอะ
ดูดิก็ดูพี่ทำดิ
นะ ไปเจอกันคลิปหน้า
ก่อนเจอกันอะเอารถเก็บก่อน
เอาเก็บก่อน
เจอกันเก็บรถก่อน